ล่าสุดเหมือนรถชนเฉียว
คือจริงๆไม่ได้แบบว่ามีคู่กรณีครับ
อ้าว
ก็คือชนครูดกับเสาคอนโด
คู่เสาคือคู่กรณี
เสาคือคู่กรณี
มันไปเกิดเหตุการณ์ได้ไงโดม
คือ มันก็คือมันเป็นจังหวะแบบเบลอๆครับเบลอๆเม่อๆจังหวะเที่ยงคืนดึกๆแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมเพิ่งย้ายคอนโดใหม่ด้วยทีนี้ก็เลยยังไม่ค่อย คุ้นกับทางที่มันแบบขึ้นลงอะไรเงี้ยครับก็เลยอ่ะไปชิมมันสักหน่อย
เออแต่
<laughs> ง่วงด้วยหรือเปล่าคะช่วงนั้น
อันนี้มันแบบ
ง่วงด้วยจริงๆก็มันก็เป็นช่วงที่
อืม
พอมันดึกๆอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ครับเราก็ต้องยอมรับว่าตัวเราเองก็ทำงานหนักมากๆอะไรเงี้ยก็มีคนถาม ถึงแบบเป็นห่วงแหละว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันแบบเราบาดเจ็บอะไรตรงไหนไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ถามไปถึงว่าทำไมถึงชนอะไรเงี้ยอย่างแม่เงี้ยเขาก็จะถามแล้วว่าทำไมถึงชนอะไรเงี้ย
ตื่นเลยไหมตอนนั้น
ตื่นเลยจากตอนแรกก็คือเบลอๆอยู่ตอนนี้ก็คือตื่นเลย
คุมสติยังไงบ้างคะโดมน้องนั้น
แบบนี้มัน เออมันเป็นแบบเหมือนหลับในเลยนะ
ก่อนอื่นก็คือต้องถอยก่อน <laughs> ก่อนอื่นคือมันพอมันชนไปปุ๊บมันฝังเสามันฝังเข้าไปเลยในประตูเรา
เออ
ตอนถอยนี่ใจเป็นไงคะ
ก็คือยังไงมันก็ต้องมีเสียงดังยังไงมันก็ต้องเจ็บอยู่แล้วแล้วก็ค่อยๆถอยออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกแล้วแหละว่ายังไงมันก็น่าจะหนักมากเลยก็วิ่งลงไปดูครับก็ยุบไปเลยครับประตูข้างๆก็ยุบเข้าไปเลย
กับรถยนต์นี้เป็นอุบัติเหตุครั้งแรกเลยไหมครับพี่โดม
แบบเนี้ย
จริงๆก็มีเฉี่ยวชนแบบนี้อยู่บ้างครับแต่ว่านานแล้วที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้อันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่แบบรู้สึกว่าชนแล้วตื่น
เออแต่อันนี้มันคล้ายเหมือนจะหลับในด้วยหรือเปล่า
เราทำงานหนัก
คืออันนี้มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นอาจจะเม่อเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าใช่แล้วก็มันจริงๆมันไม่ได้แบบเป็นการขับระยะทางไกลเลยอ่ะมันคืออยู่ในคอนโดแล้วแต่ว่าเราเองอ่ะไม่ได้ระวังมากกว่าแล้วก็บวกกับว่าเราก็รู้สึกว่าแบบมันก็เหนื่อยๆมาแล้วกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คง
เออ อ่า
มีโอกาสที่เป็นไปได้
ไปศูนย์ยังตอนนี้ไปศูนย์
ไปรับเคลมแล้วแต่ว่ายังไม่ได้พารถไปศูนย์นะเพราะว่ายังกลัวเดี๋ยวต้องใช้รถอยู่ใน 2-3 วันนี้ครับ
ความเสียหายของทางคอนโดมีเกิดขึ้นไหมคะ
เสาไฟฟ้าเกิดไฟฟ้าเรียกร้องอะไรมาไหมคะ
ตอนนี้ ทำได้แค่ยกมือขอโทษแต่ว่าจริงๆก็คือมันเป็นเสาปูนแหละครับมันเป็นเสาปูนแล้วตัวเราไปชนเนี่ยปูนเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร
เออแต่รถเรา
มีเรานี่แหละที่ใจบอบสลายอยู่อะไรเงี้ย
เออแบบนี้มันกลัวเออ
ลูกรักครับ
มันกลัวเลยไหมเพราะว่ามันก็คือแบบมันก็เสี่ยงนะบางที
ก็ทำให้เรารู้สึกอยากจะขับรถให้มันระวังมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้เริ่มดูแลตัวเองในมุมของการนอนแล้วรู้สึกว่าบางทีถ้าสมมติถ้าตอนนี้มันยังเป็นแค่การชนที่ไม่มีคู่กรณีแต่ทั้งวันหนึ่งมันชนแล้วมันมีรถ
ทำงาน อืม อืม
ชนเข้ามาหนักแล้วมีคนอื่นด้วยมีคนบาดเจ็บด้วยเราเองจะเป็นคนที่แบบรู้สึกแย่มาก
บวกกับช่วงนี้เป็นช่วงดวงตกพี่โดมด้วยป่ะคะหรือยังไง
ถ้าถามว่าดวงตกไหมชงเหรอปีนี้ไม่ได้ชงครับปีนี้ไม่ได้ชงแต่ว่าคงเป็นเรื่องแบบว่าความรู้สึกที่ว่าทำงานหนักมากกว่าเพราะณตอนนี้คืองานเยอะมากๆในมุมของเบื้องหน้าด้วยแล้วก็เบื้องหลังด้วย
เราต้องลดลงนะคะพี่โดม มีเวลาพักผ่อนบ้าง
จริงๆก็พยายามที่จะลดลงครับลดลงในแง่นี้ก็คือว่าอยากให้วางแผนดีๆอะไรเงี้ยว่าอาทิตย์นึงเราจะทำงาน เบื้องหน้าประมาณเท่าไหร่เบื้องหลังประมาณเท่าไหร่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงไหมคะ
เป็นห่วงอยู่แล้วเขาก็ต้องรู้สึกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเขาต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดาครับแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงรถด้วย
อืม
ว่าเราจะยังไงดี
จะต้องเข้าวัดทำบุญเลยไหมฮะล้าง
คิดว่าครับมีคุยไว้กับที่ทำงานด้วยเหมือนกันว่าจริงๆในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเราก็อยากจะเสริมความสิริมงคลอะไรบางอย่างด้วยในการเริ่มงานใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็คงอยากจะไปทำบุญกัน
นิดนึง
มีเหตุการณ์อะไรก่อนหน้านี้ด้วยไหมคะแบบว่าที่มันเป็น
อีกที
นอกจากรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยว
ผมว่ามันเป็นความติดติดขัดขัดมากกว่าในเรื่องของงานด้วยนะครับในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเห็นผลว่ามันติดขัดแต่ว่าโอเคบางงานมันมีอะไรบางอย่างที่เราทำให้เราต้องเลื่อน มันไม่ราบรื่นอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดจะไปก็อยากไปทำบุญกันหรือเคยบนอะไรเอาไว้ก็อาจจะต้องไปแก้แล้วเพราะว่าผมมาเคยบนไอ้ไข่เอาไว้แต่ว่ามันถึงจุดแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสว่างลงกลับไปแก้ก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วต้องลงกลับไปแก้แล้ว
เหมือนรู้สึกเหมือนมีอะไรมาเตือน
เหมือนมีอะไรมาเตือนใช่ช่วงนี้เป็นพิเศษ
เดี๋ยวว่าคือเตรียมตัวเคลียร์
ครับ
ลองเคลียร์คิวยัง
คิวไปเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้เคลียร์แต่คิดว่าเดี๋ยวน่าจะต้องหาแล้วเดือนหน้าต้องไปแล้ว
ภาวนาอะไรมาเดี๋ยวไปครับ
บอกเขาอยู่ครับเพราะว่าเขาจะมีลูกมีไอ้ไข่อยู่เลยที่ห้องก็จะบอกว่าเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปรู้แล้วรู้แล้วมีคนมาเตือนแล้ว
อ่ะพี่โดมขออนุญาตถามเรื่องพี่แก้มหน่อยค่ะช่วงนี้เห็นพี่แก้มแบบกลับมาเหมือนรับงานในวงการ
ก็
เยอะขึ้น
แบบว่า
เยอะขึ้นครับแล้วก็สำคัญเลยคือจริงๆแล้วหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้รู้จนแบบว่าได้เห็นรายการที่ผมไปทำกับตั้มแล้วก็ชวนพี่แก้มมาคุยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นรายการที่เราอยากจะ
อืม อืม อืม
สวัสดี
มีพื้นที่ระบายให้กับเพื่อนพี่น้องในวงการของเราอะไรเงี้ยแล้วพี่แก้มก็เป็นคนหนึ่งที่เราคิดถึงเพราะว่า
อืม
เราอะรู้เรื่องราวเขามาบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้รู้ทั้งหมด
เดี๋ยว
แต่คนส่วนใหญ่อะไม่ได้รู้เรื่องราวเลยก็เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะพี่แก้มมาคุยกันไหมมาลองคุยกันดูอะไรเงี้ยซึ่งก็เลยกลายเป็นรายการดีทอล์กที่ทุกคนได้เห็นครับแล้วก็มันกลายเป็นกระแสเหมือนกันที่คนก็จะพูดถึงว่าไม่เคยรู้เลยว่าพี่แก้มเจอเรื่องราวมาหนักมากแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาก็เป๋เลยแหละในวงการบันเทิงเขาก็ไม่กล้าเลยอะไรเงี้ยจนตอนนี้เขาก็รักษาตัวเองดีขึ้นครับแล้วก็เริ่มกลับมา
อืม อืม ใช้เวลานานไหมกว่าจะแบบว่าเจรจากับพี่แก้มเป็นมานั่งพูดคุยเปิดใจกันอีกครั้ง
ไม่เลยครับโทรไปบอกเลยว่าพี่แก้มแบบมีรายการนี้นะผมเพิ่งทำแค่2เทปเองยังไม่มีสปอนเซอร์ยังไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยมี
อืม อืม
budget นิดหน่อยนะอยากมาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็ตอบตกลงทันทีครับไม่ได้คิดอะไรเลยเพียงแต่ว่าโอเคในวันที่ก่อนถ่ายเขาก็กังวลนิดนึงว่าเอ๊ะ
อืม
การคุยในครั้งนี้มันจะคุยไปถึงประเด็นไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็อธิบายเขาฟังว่าอ๋อผมจะพูดเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะอะไรเงี้ยพี่แก้มลองดูก็ได้ว่าสะดวกจะตอบตรงไหนไม่อยากตอบตรงไหนหรือถ้าถ่ายไปแล้วรู้สึกว่าตรงไหนแบบไม่โอเคอ่ะบอกได้อะไรเงี้ยครับซึ่ง
อืม พออืม
ใช่พอไปถ่ายปุ๊บเนี่ยวันนั้นทุกคนร้องไห้หมดเลย
อืมน้ำตาแตกเลย
ทั้งคนถามคนตอบคนนั่งอยู่หลังกล้องอะไรเงี้ยแล้วก็พอเอาเทปไปให้เขาดูเขาก็ไม่ได้ติดอะไรครับเขารู้สึกว่าก็โอเคอะไรเงี้ยครับก็ไม่มีตัดตรงไหนเลย
อืม อืมดีใจไหมที่ได้เห็นพี่เรากลับมา
ดีใจ ดีใจดีใจแล้วก็ดีใจที่รู้สึกว่าเราได้พูดคุยกับเขาด้วยเพราะว่า มันมีอะไรที่มันติดค้างในใจผมอยู่เยอะเหมือนกันกับตั้มเองด้วยอะไรเงี้ยที่มีอะไรที่มันติดค้างกับพี่แก้มอยู่อยากขอโทษอยากบอกอะไรเงี้ยครับซึ่งวันนั้นในรายการเราก็ได้พูดทุกอย่างเต็มที่แล้วก็ได้เคลียร์ใจทุกอย่างเต็มที่
หลังไมค์ได้รู้อาการแกไหมว่าเขาเป็นหนักขนาดไหนถึงขั้นอยากจะไปจากวงการบันเทิงไหม
คือรู้บ้างครับรู้บ้างแล้วก็รู้ว่ามันหนักหนามากถึงขั้นว่าแบบเขาก็ไม่ได้อยากร้องเพลงแล้วเขาไม่มีความสุขกับการร้องเพลงแล้วอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราเป็นห่วงเขามาก ก็เราก็ในฐานะที่เราก็เป็นคนที่ทำงานด้วยกันกับเขาแต่ก็ไม่ได้เป็นคนในครอบครัวแบบใกล้ชิดขนาดนั้นเราก็เลยโอเคได้แต่ถามไถ่ห่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับคอยอัปเดตสถานการณ์ห่างๆแต่ว่าเราก็รู้แล้วแหละว่ามีแม่แล้วก็มีน้องสาวพี่แก้มเนี่ยคอยดูแลอยู่แล้วเราก็สบายใจได้แล้วว่าสองคนนี้เขาไม่ยอมปล่อยอยู่แล้ว
หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเห็นภาพแก้มอารมณ์ดีอะไรโน่นนี่นี่น่าจะมีแบบอีกมุมหนึ่ง
ใช่ครับคือผมก็บอกเขาแหละว่าจริงๆว่าคนอ่ะไม่เคยรู้มุมนี้ของพี่แก้มเลยเพราะว่าถ้าเข้าไปดูใน IG พี่แก้มอ่ะเขาก็จะเห็นแต่พี่แก้มมีความสุขมันก็คือมุมที่เขาอยากให้ในมุมความ entertain ของเขาอ่ะใน IG ที่คนมาตามเขาแฟนคลับเขาตามอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าอยากให้คนดูอ่ะมีความสุขอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เผยด้านลบให้คนเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าทำให้ด้านลบที่เขามีอยู่อ่ะมันค่อยๆสะสมในตัวเองอะไรเงี้ยก็สงสารครับถ้าพูดตรงๆคือผมเคยเจอเขาในสภาวะที่แบบเขาแย่มากๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเป็นห่วงเขามากๆโอ้ดีขึ้นมากครับตอนนี้คือรู้สึกได้เลยว่าเขาแข็งแรงขึ้นแล้วเขาก็
นี่ดีขึ้นมากเลยใช่ไหม
เติบโตขึ้นกล้าขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ดีใจกับพี่แก้ม
ความ พร้อมของเขาที่จะกลับมารับงานในวงการบันเทิงงานร้องเพลงต่างๆนี่คือ 100% ยังไงเท่าที่เราได้คุยกับเขา
ถ้าถามในมุมผมก็รู้สึกว่า 100% แต่ว่าโอเคในมุมพี่แก้มอาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่
อืม
100% ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่ perfect ประมาณนึงนะหมายว่ารักความ perfect ประมาณนึงเขาคงอยากจะให้ตัวเองฟื้นฟูกลับมาเต็มที่มากๆเลย
แต่ก็ถือว่าทุกคนได้ปลดล็อกเลยเนาะพอมานั่งเคลียร์
ปลดล็อกเลยพอได้คุยกันแล้วอ๋อปลดล็อกผมกับตั้มพี่แก้มอะไรเงี้ยปลดล็อกทุกอย่างเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่โดมพี่โดม insert ก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ